ระวังเฮชลงมาแล้วลงมาแล้วประตูหน้าเจ ping 5 ping 5 ping 5ไหลแล้วไหลแล้ว ping 5 ping 5 ping 5
โหแล้วไฟ มันร้อนแรงอยู่เลยอะเอ้ยเมื่อไหร่ไฟจะหยุดอะ
ตรงหน้าเจเลยตรงหน้าเจ เออนี่กิ
What the fuck เป็นโทมีครับขันไอ้เหี้ย
หมอตายหมอตายหมอตาย
อ่ะ
มาเลยปืน
จออยู่ตรง
ไกลปืนไกลปืนไกลขอ
มีตัวอยู่ตรงไอ้นี่ตรงเตียงนอน
เจ็บเจ็บอุ้ย
ยังนอนอยู่เหรอ
เจพี่เจ
เอ็มเหี้ยอะไรกันครับเนี่ย
เออกูไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วล่ะ โอ้เจโอ้
โอ้
ได้ยังไงวะน่ะ เฮ้ยโป
อ่ะแล้ว
เฮ้ย
MVP ได้ยังไง
สองแดง สองแดงขนาบข้างว่ะว่า เย้แค่สองแดงหนึ่ง
เฮ้ย